ดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับฮัลโหล
ครับ อุ้ย อุ้ย เสื้อสวยนะเนี่ย
สวัสดีครับ อุ้ย
คิดถึงไหม
เห็นแค่เงายังไม่รู้ว่าใครอ่ะ
คิดถึงจริงเปล่า
คิดถึงไหมงับ คิดถึงเหมือนกันนะ
มะม่วง อุ๊ย <laughs> บูบี้เหรอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาหานะครับวันนี้
โอ้ย
ฮัลโหล จ๋า
อะไรนะครับ
ดีขึ้นแล้วครับผมยังมีไออยู่นิดนึงครับผม
จะทำสีผมไหม
รู้ได้ไงว่า
โอ้ยเดี๋ยว
I love you อ่ะ
ใกล้ๆนี้ก็ได้ทำแล้วแหละ
แล้ว you love me ป่ะ
เบื่อยังเบื่อสีนี้ยัง จะทำสีอะไรไม่บอกหรอกเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็รู้ มันมีเหตุอะไรบางอย่างทำให้ต้องเปลี่ยนสีไง ไม่เคยเปลี่ยนใจอยู่แล้วอ่ะ เออ spoil อะไรใคร spoil ใครหลุดไม่มี ไม่มีไม่มี
好帅很棒
อ้าย เอาช่วย หล่อมาก กับอ้าย ทำด้าแพรวๆที่สุดในโลก พี่หนุ่มพี่หนุ่ม ได้ปะ ค่ะ
เขาเป็นแมวเหรอ
ทำไมคนนั้นเขาขายน่ารักตลอดเลยอะ
ให้เขาเป็นแมวไหม
เราไม่ขายหล่อเราขายขำ
โอ้ยน่ารักวันนี้น่ารักกันจังเลยครับ
เอาไปฝั่งนู้นบ้างตึ๊ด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 
ผมไม่ได้เจอแบบนี้นานมากเลยอ่ะไปอยู่บ้านพี่ก็ได้นะ
แต่รักฉันยาวนะ ไม่สั้นไม่สั้น
อะไรนะ
เห็น
เกินไปเหรอ
อุ้ยขอโทษได้ไหมอ่ะ
จ๋า เหมือนข้าวเหนียวมะม่วง กะทิอัญชันเหรอ ใช่ไหมโอ้ย
ฮะ
แสดงว่าเราอร่อยกันนะเนี่ยก็เหมือนนะถูกไหม
โจโจหัว อิว
สลับฝั่งไหมฮะ
อุ๊ยบงน่ารัก
กง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาหานะฮะ
ครับ จ๋า จ๋า อุ๊ยเดี๋ยวเรา ยิบขยิบไปฝั่งโน้นบ้างดีกว่า
ได้เลย
ขยับไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า
สวัสดีครับ
Hello babe
ขอบคุณนะครับดีขึ้นแล้วครับผมกลับมา ปิดละ ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่
มานั่ง
โอ้
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนเนาะ
หล่อจริงปะ
โอ้ ว้าว thank you so much 谢谢谢谢姐姐
เออ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟังเธอไม่รู้
โอเคมั้ย
หัวใจ
อะไรนะ
ได้แล้วเหรออ๋อขอบคุณครับ
โอเค ไหนใครไปโคราชมั่ง
ใครไปโคราชบ้างครับใครไปโคราชบ้าง
โอ้ <laughs>
ใครไปโคราชบ้างฮะ
เราก็ไม่มีตังค์อ่ะเรามีแต่เธอ
โอ้ย อยากเจอจังเลยครับพี่สาว ไม่ใกล้เลยเหรอ
อ๋อ สลับเหรออ่ะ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 
จ้า ร้อนมากเลยเหรอทำไงให้ผมเป็นแฟนให้เปล่า
จ๋า อะไรนะครับ ฮอตใช่ร้อนมากเลย
อะไรนะฮะ อะไรนะสี่อะไร
มันร้อนแต่มันร้อนจริง
4 ลบ 2ได้ 2อ๋อ ได้แบบนี้
ๆนายนาย
4 ลบ 2ได้เท่าไหร่
สี่ 4 ลบ 2ได้สองหรือเปล่า
นี่เอาใหม่อันนี้เท่าไหร่อันนี้2ใช่ไหม
สอง
อ่ะ4 ลบ 2ได้เท่าไหร่4 ลบ 2ได้2เอ้ย
บ้าจริง เขินไปหมดเลยผู้ชายจีบ
ฮะ อะไรนะอะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
เขินไปหมดเลยผู้ชายจีบ ร้อน
มามีครับ
ปัง
ครับเบบีเหรอ
น่ารักที่สุดเลย
มาฝั่งนี้บ้างขออนุญาตนะครับไปฝั่งนู้นบ้างนะ
อันนี้มาเป็นแก๊งปะนี่
นะฮะ มามีครับ
โอเค
เฮ้ย มดกัด
จริงหรือเปล่า
อยากเล่นอยู่แต่ไม่ได้
ปากหวานตลอดแต่ด้อมเนี้ย
ไม่ได้เล่นมดกัดไม่ได้
ขอหน้าดื้อ อยู่เฉยๆก็ดื้อแล้ว เนาะ
นี่ จ๋า
เนี่ยเหมือนต้นฉบับไหม
โอ้
เหมือนนักร้องที่เขาร้องไว้ไหม เออเหมือนโนอึลเลยเนาะใช่ปะเหมือนเนาะ
เลิฟ
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยผมจะไปฟ้องโนอึล ไม่ใช่ครับผม เป็นพี่หนุ่ม อะไรนะ จ๋า ชื่อ มาดิให้แม่มาขอสิ
ฝากด้วยนะฮะ เมื่อกี้ อะไรนะฮะฝากใจ ไม่ที่ผ่านมาเธอทำให้รักมีค่ามากเท่าไหร่ แต่สำหรับฉัน มันมากมาย จะสื่อความหมายเธอเข้าใจผ่านเสียงเพลง ขอบคุณที่เธอไม่หัวใจ ที่ได้มีเอาไว้เพื่อรักใครสักคนไม่ต้องหาเหตุผล ว่าฉันรักเธอได้ยังไง จะให้ไปมีคนไหนไม่ต้องการ เมื่อฉันได้มีเธอความอ้างว้างก็หายไป รู้และได้เข้าใจ โอ
เออเพลงเขาดังนะเพลงนี้อย่าลืมไปฟังนะทุกคน
้
อ้าว
น่ารักอ่ะ
หมามาสละ
หมามา
<laughs> ดูมานั่งกันหรือยัง
ดูมานั่งกันหรือยังครับ ต้องปั่นวิวอีกนะ
ทำไงดี เราไม่พูด เธอไม่พูด ไม่มีใครรู้
ข้าวเหนียวมะม่วง เฮ้ยข้าวเหนียวมะม่วงหิวเลยอ่ะ
อยู่มะม่วง
เออขอกินหน่อยได้ไหมเออ เฮ้ยก็นั่งอยู่แล้วหรือเปล่า
อย่าท้าอย่าท้า
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เมื่อยอ๋อนั่งอยู่ในใจ
โอ้โหไม่น่าถามเนาะ
ถ่ายรูปกันครับ อ่า โอ้ อันนี้เรา เขออายอ่ะน่ารักนะ หล่อหล่อหล่อไหม น่ารักไหม
เอ้ย you
เอาช่วยไหม
อ่ะช่วยช่วย
วิ่งไปนี่
เดี๋ยวเราจะวิ่งจากนู่นไปนู่น
แล้วเราก็จะวิ่งจากนี่ไปนู่น
แล้วก็วิ่งจะวิ่งไปนู่น
แล้วเราก็จะวิ่งจากนี่ไปนู่น เจอกันตรงนู้นนะโอเคปะ
เจอตรงไหน
นู่น
เอาไม่ได้เจอตรงนี้เหรอ
เขาจีบฉันนะแก
เดี๋ยวเราจะวิ่งจากนู่นใช่ไหมครับ นี่ไปนู่น แล้วก็ไปเลยโอเคครับ ถ่ายกันถ่ายคลิปกันทุกคนเอ้ย ใจเย็น
ขอบคุณครับ เอ้ขอบคุณนะครับ รักทุกคนนะเบิร์บบูนะ
รักนะ แล้วก็ ไปรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
เอ้
Thank you everyone. See you next time. Bye bye.
สะดุ้งเลยอะ งงมาก คิดว่ารวม